ถ้านายเศรษฐาทวีสินไม่เลิกความคิดที่จะแก้กฎหมายสองฉบับนี้ นั่นคือพระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์และถ้าคุณไม่เลิก แก้พระราชบัญญัติอาคารชุด คุณหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเลยนะ ลดภาษีลดการโอนที่ดินลดแล้วลดอีกเป็นการเก็บภาษีที่ดินที่ได้น้อยมากเลยนะในประเทศไทย ท่านทั้งหลายครับประเทศอื่นเขาแก้ปัญหาเขาไม่ได้แก้ปัญหาอย่างนี้ อย่างในสหรัฐอเมริกา วิกฤตซับไพรม์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับประเทศไทยนี่มันมีอสังหาริมทรัพย์ที่มัน oversupply ไปสร้างไว้แล้วไม่มีคนซื้อซื้อแล้วก็ผ่อนต่อไม่ได้เพราะมันเกิดวิกฤตเขาทำอย่างไร รัฐเข้าไปจัดการตกลงกับเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ให้มีการขายอสังหาริมทรัพย์ โดยการผ่อนระยะยาวผ่อน ให้คนอเมริกันซื้อ บ้านหลังนั้นแล้วให้ผ่อน ให้ผ่อนกี่ปีครับเจ็ดสิบปี หมายความว่า ไม่มีการให้คนต่างชาติเช่านะ แต่ให้คนอเมริกันซื้อแล้วก็ผ่อนเจ็ดสิบปี ดอกเบี้ย ต่ำ ทำไมไม่แก้อย่างนี้ครับ คนไทยปัจจุบันที่ไม่มีบ้านมีเยอะแยะเป็นหลายล้านคน ทำไมไม่แก้ปัญหาโดยการให้มีการ ตกลงกับ ภาคธนาคารผู้ให้กู้ ให้คนที่ไม่มีบ้านเขาไปอยู่ ให้เขาซื้อ ให้เขาผ่อน ชำระหนี้ ขยายเวลาเพิ่มขึ้นอีก ตอนนี้เราผ่อนสิบปีผ่อนสิบห้าปี ขยายไปสิครับห้าสิบปี ขยายไปสิครับเจ็ดสิบปีเหมือนที่ต่างประเทศเขาแก้ปัญหา ดีกว่าจะไปประเคนขายทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับชาวต่างชาติ ในบางประเทศที่เขาแก้ปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ย ท่านเซอร์ท่านลอร์ดท่านเอิญทั้งหลายนี่ครอบครองที่ดินเยอะใช่ไหมเขาก็ใช้ระบบภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าไปจัดการ นี่ไอ้พวกตอแหลทั้งหลายที่ครอบครองที่ดินอยู่ เลี่ยงภาษีโดยการไปปลูกกล้วย กลางเมืองหลวงนี่ถนนเกษตรนวมินทร์สองข้างทางเต็มไปด้วยสวนกล้วย ถนนรัชดาภิเษกมีการปลูกกล้วยอยู่ ข้างบ้านผมเนี่ยที่ดินแปลงสวยปลูกมะนาว ท่านทั้งหลายครับ ตอแหลนะไม่ทำเกษตรยังไงกลางเมืองเนี่ย เอาระบบภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าแบบทวีคูณมาใช้ อธิบายสั้นๆ ใครที่ถือครองที่ดินเกินห้าสิบไร่ แล้วไม่ได้ทำประโยชน์ หรือเจตนาทำประโยชน์แบบฉ้อฉลเช่นที่กลางเมืองเอามาปลูกกล้วย เก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า สมมุติว่าปีนี้เก็บหนึ่งบาท ปีที่สองเก็บสองบาท ปีที่สามเก็บสี่บาทปีที่สี่เก็บแปดบาท ปีที่ห้าเก็บสิบหกบาท เขาเรียกว่าภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าทวีคูณ แล้วถ้าหากว่าเจ้าของที่ดินที่ถือครองและไม่ทำประโยชน์อะไรเลยนี่ถือไว้เฉยๆเนี่ย ยี่สิบกว่าล้านไร่พวกเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย จ่ายภาษีไม่ไหวเหมือนที่อังกฤษเหมือนที่ฝรั่งเศสเขาทำเนี่ย ท่านลอร์ดท่านเซอร์ทั้งหลายนี่มีที่ดินเยอะนี่ เสียภาษีที่ดินไม่ไหวทำยังไง รัฐบาล ก็ตั้ง ธนาคารที่ดินขึ้น โดยรับซื้อที่ดินนั้น ด้วยราคาเป็นธรรมนั่นคือราคาประเมินเฉลี่ยกับราคาตลาดในปัจจุบันรับซื้อ ซื้อที่ดินแปลงนั้นมาโดยการจ่ายเงินเป็นพันธบัตร พันธบัตร อายุของพันธบัตรยี่สิบปีสามสิบปีจ่ายออกไปให้ พอจ่ายเป็นพันธบัตรแล้วถ้าไอ้พวกเจ้าสัวทั้งหลายจะไปขึ้นเงินก็ไปขายรถกับธนาคารเอาแต่กองทุนที่ดินหรือธนาคารที่ดินที่รัฐตั้งขึ้นเพื่อซื้อที่ดินจากพวกถือของที่ดินที่ประสงค์จะขายที่ดินเพราะเสียภาษี ที่ดิน ในอัตราก้าวหน้าแบบทวีคูณไม่ไหวนี่ ก็ขายมารัฐรับซื้อครับแต่จ่ายเป็นพันธบัตรยี่สิบปีสามสิบปีไป พอรัฐได้ที่ดินมาแล้วทำอะไรครับเอามาขายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยสัญชาติไทยที่ไม่มีที่อยู่ที่กินไม่มีที่ทำกินขายผ่อนในระยะยาว ผ่อนไปห้าสิบปีเลย ให้สำนักงานจัดรูปที่ดินกระทรวงเกษตร เข้ามาจัดรูปที่ดินให้ ที่ดินตรงนี้เหมาะที่จะทำเกษตรแบบไหนจัดรูปที่ดินให้ ตัดถนนเข้าไปทำคลองส่งน้ำเข้าไปปักเสาไฟเข้าไปปลูกบ้านคนละห้าไร่ปลูกอยู่ทำเกษตรไป ให้คนที่ไม่มีที่ดินเขาได้ซื้อที่ดินแต่เขาต้องผ่อนในระยะยาวเท่ากับค่าที่ออกพันธบัตรไปล่ะครับ เช่นออกพันธบัตรไปสามสิบปีที่ดินแปลงนี้ก็ให้ผ่อน สามสิบปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า คนที่เขาไม่มีที่ดินเนี่ยเขาก็ได้แห่กันไปเอาที่ดินพวกนี้ รัฐเอากองทุนที่ดินหรือธนาคารที่ดินจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ช่างไปซื้อมา ถ้าพวกเจ้าสัวไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรสิครับคุณเสียภาษีไหวคุณเสียภาษีไปอัตราก้าวหน้าแบบทวีคูณปีที่หนึ่งเก็บหนึ่งบาทต่อไร่ปีที่สองเก็บสองบาทสมมุตินะนี่ปีที่สามสี่บาท ปีที่สี่ก็แปดบาทปีที่ห้าสิบหกบาทปีที่หกก็สามสิบสองบาทเก็บขึ้นไปเรื่อยๆเก็บขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเสียภาษีต่อไปได้ก็เสียครับไม่มีใครว่า ไม่มีใครว่าเลยแต่ถ้าโอ้ยไม่ไหวแล้วเสียภาษีไม่ได้แล้วก็เอามาขายให้กองทุนที่ดิน กองทุนที่ดินก็สามารถออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยซื้อเข้ามา ในอัตราที่เป็นธรรมเฉลี่ยระหว่างราคาประเมินกับราคาตลาดมีคณะกรรมการเฉลี่ยราคาที่ดินว่าควรจะซื้อเท่าไหร่พอซื้อได้แล้วก็เอาที่ดินนั้นเข้ามาจัดสรรแบ่งขายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ไม่มีที่ดินทำกิน สำนักงานจัดรูปที่ดินเข้าไปดำเนินการเลย ตรงไหนที่เป็นที่เกี่ยวกับการพาณิชย์ให้ทำการพาณิชย์ตรงไหนทำเกษตรให้ทำเกษตร นี่ไงครับวิธีการแก้ปัญหาที่มันประสบความสำเร็จไม่ต้องเอาที่ดินไปขายให้ชาวต่างชาติ แล้วทำไมไม่ทำแบบนี้อ่ะ ทำไมทำแบบนี้แล้วประชาชนในประเทศได้ประโยชน์ทำไมไม่ทำ ทำไมไปทำแบบที่ เอาตัวเองได้ประโยชน์เหรอครับ ถ้าคิดแบบนี้อย่าเล่นการเมือง ถ้าคิดแบบเอาประโยชน์เข้าพกเข้าห่อตัวเองเนี่ยอย่ามาทำงานการเมือง ไปทำมาหากินไปประกอบธุรกิจ แต่ต้องคิดแบบให้ประชาชนได้ประโยชน์สิครับ นี่ผมคิดมันเสียตรงไหน คนที่เป็นเจ้าของที่ดินซื้อที่ดินมาเอาละถูกต้องตามกฎหมายละ คุณมีเงินมากคุณไปกว้านซื้อมายี่สิบกว่าตระกูลรวมกันแล้วยี่สิบล้านไร่เนี่ย แต่เราเก็บภาษีนะใครถือครองที่ดินตั้งแต่ห้าสิบไร่ขึ้นไปไม่ทำประโยชน์อะไรเก็บภาษีนะ การใช้ภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าแบบทวีคูณก็คือการสร้างผลผลิต การเพิ่มมูลค่าของประเทศ การเพิ่ม ทรัพยากร การเพิ่มแรงงาน ท่านคิดดูสิครับคนที่เขาไม่มีที่ดินถ้าเขาได้ซื้อที่ดิน ผ่อนในระยะเวลาสามสิบปีห้าสิบปีนี่ ให้เงินกู้ไปปลูกบ้านด้วยขายเป็นแพ็กเกจไปเลย เขาก็กล้าที่จะมีครอบครัว เขาก็จะกล้าที่จะมีผู้สืบสันดานหรือมีลูกมีหลาน ปัญหาการลดของประชากรของประเทศไทยก็จะหมดไปเพราะเขารู้ว่าเขามีบ้านอยู่อย่างน้อยเขาอยู่ได้ไปอีกห้าสิบปีไม่ต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้ว ดีแล้ว ลูกเขาเกิดขึ้นมาลูกเขามีครอบครัว ลูกเขาก็สามารถหาที่ดินแบบคุณพ่อคุณแม่เขาได้เพราะรัฐได้เตรียมที่ดินไว้แล้วให้กับพวกเขาอยู่ ไม่ต้องมาอยู่แบบยากจน คนมันมีความมั่นคงมันรู้ว่าอนาคต ไม่มีวันที่จะล่ม ก็กล้าสิครับสร้างครอบครัวมีลูกมีหลานสร้างโภคทรัพย์ให้กับประเทศเพิ่ม จี ดี พี ให้กับประเทศ มันต้องคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ถึงจะแก้ปัญหาของประเทศได้หมดไม่ใช่คิดจะเอาที่ดินไปขายให้ชาวต่างชาติโดยตะแบงว่าเช่าเก้าสิบเก้าปี ถ้าลองทำอย่างนี้สิครับ แค่หนึ่งล้านสามแสนยูนิตนี่ภายในห้าปีเกลี้ยง ไม่เหลือหรอก ถ้าสามารถเป็นเจ้าของได้เท่ากับค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ สามพัน บาทต่อเดือนนี่ ทำไมคนจะไม่อยากอยู่คอนโดอ่ะผมถามคอนโดมันดีกว่าอพาร์ตเมนต์อยู่แล้ว คอนโดอย่างน้อยก็สามสิบตารางเมตรตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้ยี่สิบสี่หรือสามสิบแต่ อพาร์ตเมนต์มันเท่าไหร่สามคูณสาม เก้าตารางเมตร แออัดกันอยู่ สองสาม คน ขยับออกจากอพาร์ตเมนต์ นักศึกษาก็อุ้ย เป็นเจ้าของ คอนโดดีกว่า ดีกว่ามาเสียค่าเช่าเดือนละ สามพัน สี่พัน ซื้อคอนโดผ่อนห้าสิบปีดีกว่า นี่ไงครับ นี่คือสิ่งที่มันควรจะแก้ ทรัพย์สินทุกอย่างก็ยังเป็นของคนไทยสัญชาติไทยอยู่ ความมั่นคงก็เกิดขึ้น ในความเชื่อความรู้สึกของประชาชน ประเทศก็จะได้เดินหน้าไปไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องจะมา ด่ากันว่าขายชาติขายแผ่นดินแบบนี้ ดังนั้นต้องบอกนายเศรษฐานะ ถ้าคุณไม่เลิกเรื่องนี้ นี่มันมี มติครม.ไปแล้วในวันที่สิบแปดเนี่ย ที่ให้ไปเร่งรัดเรื่องนี้เนี่ยวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานี่คุณให้ไปเร่งรัด ให้กระทรวงมหาดไทยร่าง กฎหมายฉบับนี้เข้าครม.เพื่อครม.จะเสนอ ออกเป็นพระราชกำหนดแก้ หรือจะต้องไปเข้าสู่สภาเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยเขาก็เร่งอยู่เนี่ยถ้านายเศรษฐาทวีสินไม่เลิกเรื่องนี้ ผมบอกเลยนะครับนี่พูดกับนายเศรษฐาทวีสิน ถ้านายเศรษฐาทวีสินไม่เลิกความคิดที่จะแก้กฎหมายสองฉบับนี้ นั่นคือพระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์ ขยายการเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์จากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปีถ้าคุณไม่เลิกนะและถ้าคุณไม่เลิก แก้พระราชบัญญัติอาคารชุด ที่ให้ชาวต่างชาติซื้ออาคารชุดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดไว้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่เลิก คุณหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่หลุดจากการที่พี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาประท้วงไปขับไล่คุณที่ ทำเนียบรัฐบาลคุณก็จะต้องหลุด เพราะ deep state ต้องการให้คุณหลุด นี่เตือน เตือนแล้วนะ เพราะถ้าคุณยังดื้อไม่ยกเลิกความคิดนี้เนี่ยครม.มีมติล่าสุด ครม.มีมติล่าสุดไปในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยเร่งให้กระทรวงมหาดไทย ก็ต้องถามว่า นายอนุทินชาญวีรกูลคุณจะร่วมกระบวนการขายชาติกับเขาไหม เพราะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อนุทินชาญวีรกูลจะร่วมขบวนการ ขายชาติโดยการให้ต่างชาติเช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีกับเขาไหม ให้ต่างชาติซื้อคอนโดมิเนียมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเขาไหม ถ้าคุณร่วมขบวนการกับเขา ไอ้ที่คุณหวังว่า เก้าอี้นายกรัฐมนตรีจะหล่นมาถูก ที่ขาของคุณเนี่ยแล้วได้นั่งเก้าอี้นายกตัวนี้ก็จบครับ จบ ดังนั้น ให้ตั้งสตินะเศรษฐาทวีสิน คุณจะตายเดี่ยวหรือตายหมู่เดี๋ยวก็รู้ นี่แหละคือเรื่องสำคัญที่ฝั่ง deep state ที่เขาไม่เอาทักษิณเขาก็จะหยิบขึ้นมาใช้ เขาจะใช้ประเด็นนี้ในการจัดการ จัดการใครก็จัดการนายเศรษฐาทวีสินก่อนเนี่ย เพราะต้องเอาออกจากนายกก่อน แล้วถึงจะผลักดันคนของ deep state เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี คนของ deep state ก็เต็งหนึ่งก็อนุทินเต็งสองก็พีรพันธ์เต็งสามก็ พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เท่าๆกัน ดังนั้นต้องบอกว่าให้เลิกเรื่องนี้ให้หยุดเรื่องนี้ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเกิดหายนะขึ้น ก่อนที่บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟนะผมบอกให้ ถ้ามีการประกาศว่าอนุมัติครม.ให้แก้ตอนนี้ให้ไปศึกษาอยู่นะครับ ถ้ากระทรวงมหาดไทยนี่ครม.เร่งรัดไปวันที่สิบแปดให้เร่ง เอาร่างในการแก้กฎหมายพระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์กับพระราชบัญญัติอาคารชุดเข้ามาเนี่ยที่ให้แก้จากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปีแก้จาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าครม.แล้วครม.อนุมัติเมื่อไหร่นั่นล่ะ ม็อบเต็มถนน มีคนเตรียมปลุกม็อบไล่นายกรัฐมนตรีเรื่องนี้แล้วที่ผมบอกว่า ไฟเขียวให้ไล่นายเศรษฐาได้เนี่ยเขาจะไล่กันเดือนสิงหาคมเขารออันนี้ รอ ร่างแก้พระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์และร่างแก้พระราชบัญญัติอาคารชุดเข้าครม.และถ้าครม.มีมติอนุมัติ ปลุกม็อบไล่เศรษฐา บุกทำเนียบเลยนี่ไงนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าไม่เชื่อก็เอาเลย ถ้าเศรษฐาทวีสินไม่เชื่อก็เอาเลยครับเก่งนักเนี่ยอยากเก่งกับประชาชนลองเลย ดังนั้น เพื่อไม่ต้องการให้สถานการณ์มันวุ่นวายถอนเรื่องนี้เสีย ออกเป็นมติคณะรัฐมนตรียกเลิก ไม่ให้กระทรวงมหาดไทย เสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์และ พระราชบัญญัติ อาคารชุดตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติไปแล้ว ทำก่อนที่ จะไม่ได้ทำ คนอื่นก็จะมาทำแทน เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ผมไม่ได้ บอกว่าไม่ต้องการให้ประเทศพัฒนา ถ้าทำตามที่แนวทางที่ผมพูด เรื่องการถือครองที่ดินใช้พระราชบัญญัติ ภาษีเนี่ย ให้เสียภาษีแบบ ทวีคูณ อัตราก้าวหน้าแบบทวีคูณเรื่องการถือครองทรัพย์สินเกินกว่า ห้าสิบไร่มีที่ดินเกินห้าสิบไร่ ประเทศพัฒนาครับ